กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม วันนี้ผมจะขอพูดถึงเรื่องราวของไอ้เสือเหย เสือร้ายแห่งภาคตะวันออก บรรดาลูกเล็กเด็กแดงหากแม้ว่าได้ยินชื่อของไอ้เสือเหย เป็นจะต้องร้องห่มร้องไห้กระจองงอแง ผู้หญิงท้องใกล้จะคลอดได้ยินชื่อของเสือเหย ก็ถึงกับคลอดลูกออกมาได้อย่างง่ายดายเพราะว่าเกรงกลัวในความโหดร้ายของไอ้เสือเหยนั่นเอง เสือเหยเป็นชาวอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองโดยกำเนิด เมื่อตอนที่เป็นเด็ก เสือเหยก็เป็นปกติทั่วไป ไม่แตกต่างอะไรจากลูกชาวบ้านคนอื่น แต่เมื่อเริ่มเข้าเรียนชั้นประถมศึกษา เสือเหยก็เริ่มออกลวดลาย เริ่มสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับเพื่อนนักเรียน และก็บรรดาคุณครูในโรงเรียนอีกด้วย บรรดาเพื่อนนักเรียนก็เอาวีรกรรมในแต่ละวันของไอ้เหยมาฟ้องครูเป็นประจำ คุณครูคะ เหยอะเขาแอบเปิดกระโปรงหนูค่ะ ใช่แล้วครับคุณครูครับ ไอ้เหยอะเมื่อกี้เนี่ยมันน่ะมาเอายางลบผมไปกินด้วยครับ คุณครูคะ เหยอะมาดึงกางเกงในหนูอะ คุณครูครับ ไอ้เหยอะมันมาไถเงินผมครับ เงินค่าขนมอะแม่ให้มากินแค่5 บาท มันก็ของผมครับคุณครู เรื่องราววีรกรรมแบบนี้ของไอ้เหยเกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอแทบไม่เว้นแต่ละวัน คุณครูก็ปวดหัวเหลือเกิน จนแก่ใจไม่สามารถว่าจะหาอะไรมาอบรมตักเตือนไอ้เหยได้ และเมื่อไอ้เหยย่างก้าวเข้าสู่ชั้นมัธยมศึกษา วีรกรรมสุดห่ามของมันก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อไอ้เหยเรียนอยู่ชั้นม.3 เรื่องราวชกต่อยทะเลาะวิวาทกับบรรดาเพื่อนนักเรียน แถมยังเป็นนักเรียนรุ่นพี่ ไอ้เหยก็ไม่เกรงกลัว ฟัดกันฝุ่นตลบแทบไม่เว้นแต่ละวัน ยิ่งไปกว่านั้น ไอ้เหยก็ก้าวเท้าเข้าสู่วงการยาเสพติดด้วย คุณครูที่โรงเรียนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จึงเอาเรื่องราวดังกล่าวไปเล่าให้กับป้าพร แม่ของไอ้เหยฟัง สวัสดีครับ คุณแม่พร เป็นแม่ของเหยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคุณครู มีอะไรอ่ะ ไอ้เหยมันเรียนดีจนครูต้องมาหาที่บ้านเลยเหรอคะ โถคุณแม่ คุณแม่นี่ตลกจริงๆนะครับ คือว่า แม่ผมหนักใจจริงๆนะครับเนี่ย ถ้าพูดเรื่องราวของเหยอะ ทำไมอ่ะ คือว่าเหยทะเลาะวิวาทแทบไม่เว้นแต่ละวันเลยครับแม่ เพื่อนนักเรียนเนี่ย ไอ้เหยก็ไถเงินแทบทุกวัน แถมบรรดาพวกรุ่นพี่ ไอ้เหยก็ไม่มีความเกรงกลัวอะไรเลยครับ ทะเลาะวิวาทกันไม่เว้นแต่ละวัน ครูที่โรงเรียนปวดหัวเหลือเกินน่ะ ไม่รู้ว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย คุณแม่รับรู้หรือเปล่าครับ ไม่อ่ะ ไอ้เหยลูกฉันกลับมาถึงบ้านมันก็ทำงานทำการ พอเสร็จแล้วอ่ะมันก็ช่วยงานบ้านฉัน แล้วก็ทำการบ้านของตัวเอง เรียนดีเหลือเกินน่ะ ฉันน่ะภูมิอกภูมิใจในตัวลูกฉันเหลือเกินนะคุณครู แล้วทำไมอยู่ที่โรงเรียนน่ะ เหยถึงมีพฤติกรรมแปลกๆล่ะครับคุณแม่ ฉันไม่รู้นะสิทำไมอ่ะมีพฤติกรรมแปลกแบบไหนคุณครู คุณแม่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมบอกไปอ่ะคุณแม่ห้ามพูดจารุนแรงกับเหยนะครับ ได้พูดมาเถอะฉันไม่ว่า เหยอ่ะชอบไถตังเพื่อนนักเรียนแถมยังชอบทำหน้าตาลามกบ้ากามทะลึ่งตึงตังกับเพื่อนนักเรียนผู้หญิงด้วย โอ้ยผมปวดหัวเหลือเกินน่ะหนังสือโป๊ไปหามาจากไหนก็ไม่รู้ครับ แม่แม่ลองดูในกระเป๋านักเรียนของเหยนะครับหนังสือเรียนแทบไม่มีเลยมีแต่หนังสือโป๊ล้วนๆเลยครับ โอ้ยมันอาจจะศึกษาวิชาเพศอยู่หรือเปล่าคุณครู ไอ้เหย่เวลามันจะศึกษาอะไรมันศึกษาเต็มที่แบบ 100% มันต้องเอาให้จบเป็นเรื่องๆนี่ก็คงจะสนใจเรื่องเพศศึกษากระมังละคะ โอ้โหคุณแม่ขนาดนี้แล้วคุณแม่ยังปกป้องเหย่เหรอครับเนี่ย ไม่ได้ปกป้องลูกอีฉันน่ะมันเด็กรักเรียนจริงๆอ่ะ แหมถ้าเรื่องนั้นก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ เหย่อะตอนเนี้ยก้าวเท้าเข้าสู่วงการยาเสพติดด้วยตอนนี้ได้ยินข่าวว่าเอายาบ้ามาขายในโรงเรียนด้วยนะครับคุณแม่ เอ้ยมันจะไปจริงได้ยังไงอ่ะไอ้เหย่อะมันไม่เคยหมกมุ่งเรื่องยาเสพติดเลยนะเนี่ยคุณครู แต่วันนั้นน่ะเพื่อนนักเรียนบอกว่าเห็นเหย่อะเอายาเม็ดสีส้มๆเอาไปขายให้เด็กม.6 ด้วยนะครับ วิตามินซีหรือเปล่าไอ้เหย่มันคงจะหวังดีกับเพื่อนรุ่นพี่คงจะกลัวว่ารุ่นพี่มันจะเป็นโรคปากนกกระจอกอ่ะก็เลยเอาไปขายให้ โถคุณแม่ คุณแม่ไม่รับฟังเหตุผลของผมเลยนะครับ เอ้ยก็ไอ้เหยมเป็นเด็กดีเอ๊ะฉันน่ะจะไปโทษลูกฉันได้ยังไงก็ลูกฉันดีขนาดนี้ โอ้โหคุณแม่ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับก่อนก็แล้วกันนะครับ ไม่ไปส่งนะ ครับคุณแม่ผมไหว้ครับ ไหว้พระเถอะ จริงๆแล้วป้าพรแกรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับ เรื่องราวที่ไอ้เหยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแกก็รู้เพียงแต่แกไม่อยากจะพูดแกให้กำลังใจไอ้เหยทุกสิ่งทุกอย่าง เพียงแต่ว่าไอ้เหยนั่นแหละครับที่ได้ทำตัวแบบที่ครูเขาพูดจริงๆ และเมื่อไอ้เหยกลับมาถึงบ้านแม่ก็เปิดฉากพูดกับไอ้เหย เหยลูก ว่าไงฮะแม่ กางเกงในมึงอะทำไมมึงรูดเป็นเลข8อย่างนั้นน่ะมึงทำไมถึงไม่รูดดีๆอะลูกนะแม่เอาไปซักกว่าแม่จะคลี่ออกได้ลำบากเหลือเกินน่ะ โถแม่แม่อย่าพูดเสียงดังสิเดี๋ยวคนเขาก็หาว่าฉันซกมกอ่ะ เออมึงไม่ซกมกหรอกกางเกงในเขาให้ใส่ด้านเดียวมึงปิ้นหน้าปิ้นหลังแล้วก็เสือกชอบเหลือเกินนะกางเกงในสีขาวเนี่ยเหลืองไปหมดแล้วเหลืองทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะ โถแม่ฉันก็บอกแล้วไงว่าอย่าเสียงดังฉันก็ต้องใส่ให้มันคุ้มสิแม่แม่ซักให้ฉันทั้งทีอ่ะถ้าเกิดว่าฉันใส่แค่ประเดี๋ยวประดาวแล้วเอาให้แม่ซักฉันก็สงสารแม่อ่ะ เออมึงนี่หวังดีกับกูจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานเนี้ยมึงเข้าห้องน้ำมึงลืมอะไรหรือเปล่าไอ้เหย ลืมอะไรละแม่ แม่เดินเข้าไปจะอาบน้ำลื่นหัวเกือบแตกอ่ะ อะไรอะแม่ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยอะ ไม่ได้ทำอะไรได้ไงเมื่อวานนี้กูเห็นมึงถือหนังสือโป๊เดินเข้าไปในห้องน้ำอ่ะ มึงเข้าไปทอยเส้นด้วยความเร็วสูงใช่หรือเปล่าไอ้เหย ทอยทรงทอยเส้นอะไรแม่ฉันไม่เคยมีความคิดแบบนั้นหรอกนะ เพื่อนๆฉันน่ะมาให้ท่าฉันเยอะแยะมากมายฉันยังไม่เอาเลยฉันจะมาดูหนังสือโป๊แล้วก็ทอยเส้นด้วยความเร็วสูงได้ยังไงอะ แล้วอะไรมันลื่นๆที่แม่เหยียบเมื่อวานเนี้ยหัวแม่เกือบแตกกับชนผนังไอ้เหย โถแม่แม่คงจะลื่นสบู่หรือเปล่าสบู่อะไรมึงอะพฤติกรรมแบบเนี้ยมึงเลิกได้มึงก็เลิกนะไอ้เหยแม่เหม็นแม่คาว โถแม่พูดเสียงดังเหลือเกินอ่ะเอาเดี๋ยวฉันจะเพลาให้ก็แล้วกัน ได้เนี่ย เมื่อสักครู่กระเดี๋ยวเนี่ยครูที่โรงเรียนนะเขามาหามึงเล่าวีรกรรมของมึงทุกสิ่งทุกอย่างให้แม่ฟังหมดแล้วว่า โถแม่อย่าไปเชื่อคุณครูเขานะทุกคนนะอิจฉาฉันก็เลยกะจะใส่ร้ายอ่ะไม่ว่าเรื่องอะไรแม่ก็ไม่ต้องเชื่อนะกูเชื่อเขาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละไอ้เหยเพียงแต่กูก็พูดปัดปัดแกล้งแกล้งไปเฮ้ครูนี่ก็โง่โง่ปล่อยให้กูปั่นเอาซะได้ลูกกูเป็นยังไงทำไมกูจะไม่รู้ว่าแต่ว่ามึงอ่ะอย่าลืมไปล้างพื้นห้องน้ำนะไอ้เหยแม่ลื่นแม่เหม็นและแม่ก็คาวด้วย โถแม่เอาต่อไปแม่ห้ามพูดเรื่องนี้นะเสร็จธุระแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันจะล้างให้ดีก็แล้วกันแม่เอ๊ะเห็นหรือเปล่ามึงยอมรับแล้วเนี่ยว่ามึงทอยเส้นด้วยความเร็วสูงในห้องน้ำอ่ะไอ้เหย เอานะแม่เรารู้กันนะแม่นะ เอา มึงเรียนให้จบม.6 นะลูกนะเพื่ออนาคตของมึง ได้แม่ยังไงซะฉันเองก็จะดื้อรั้นเอาหัวชนฝาให้มันจบให้แม่ให้ได้ ดีลูกขอบใจมาก และแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ไอ้เหยพูดครับไอ้เหยเรียนไปด้วยขายยาบ้าไปด้วยถูรู่ถูกังจนจบชั้นม.6 ประพรแกดีใจมากไม่นึกไม่ฝันเลยว่าไอ้เหยลูกชายของแกจะเก่งได้ถึงขนาดนี้ แต่แล้วเมื่อไอ้เหยเรียนจบชั้นม.6 มาเป็นที่เรียบร้อยมันก็ไม่ได้มีใจใฝ่เรียนชั้นปริญญาแต่อย่างใด ไอ้เหยทำตัวเก็บมะเรกเกเรแทบไม่เว้นแต่ละวันตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กแถมยังคอยขายยาบ้าให้กับวัยรุ่นที่อยู่ในหมู่บ้านอีกด้วย ฝ่ายอปพรป้องกันรวมไปถึงฝ่ายปกครองก็ล่วงรู้พฤติกรรมของไอ้เหยบางครั้งก็เอาไอ้เหยมาจับตรวจเยี่ยวฉี่ของมันก็เป็นสีม่วงตามที่คาดการเอาไว้ ด้วยความที่ฝ่ายปกครองก็ค่อนข้างจะสนิทกับป้าพรเป็นอย่างมากก็เลยไม่จับไอ้เหยไปดำเนินคดีเพียงแต่ว่ากล่าวตักเตือนพร้อมกับเดินทางมาหาป้าพรที่บ้าน นี่พี่พรฉันมีเรื่องจะเล่าให้พี่ฟังอ่ะ อะไรอ่ะฮะอส คือว่าไอ้เหยลูกชายของพี่มันขายม้าให้กับวัยรุ่นน่ะ เอ้ยมึงพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยอะไอ้เหยมันไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะเนี่ย ก็เมื่อวานเนี่ยมันขับรถแป้นไปแป้นมาเสียงดังแถมยังขับเร็วด้วยนะ เอ้าก็ไอ้เหยมันจะเรียนต่อปริญญาตรีมันคงจะรีบไปติวกระมัง แล้วพี่รู้หรือเปล่าว่าฉันน่ะจับไอ้เหยมันตรวจเยี่ยวปรากฏว่าฉี่มันเป็นสีม่วง เอ้าก็ไอ้เหยมันชอบกินดอกอัญชันน่ะเยี่ยวมันก็เป็นสีม่วงก็เรื่องปกตินี่ ไอ้เหยมันสักลายเต็มตัวเลยนะ เอาก็แทททู วัยรุ่นเขาก็นิยมสักกันนะ แล้วบางครั้งอ่ะไอ้เหยมันก็นั่งกัดเขี้ยวกัดกรามเสียงดังกรอดกรอดกรอดอยู่คนเดียวอ่ะน่ากลัวเหลือเกิน ก็ไอ้เหยมันชอบเคี้ยวหมากฝรั่งหมากฝรั่งมันก็คงจะแข็งอ่ะมันก็ต้องเคี้ยวแรงหน่อยมันก็เรื่องธรรมดานี่ แล้วทำไมไอ้เหยมันต้องพกฟอยล์ติดตัวด้วยล่ะฮะป้าพร เอา ก็มันชอบกินปลาเผาอ่ะ ปลาเผาอะไรอ่ะฟอยล์แผ่นเท่า2 นิ้วนี่เอง เอาก็ปลามันตัวเล็กฮะปลาตัวนิดเดียวว่ามึงจะพกฟอยล์แผ่นใหญ่ไปทำไมอ่ะไอ้โง่ โอ้โห แม่พี่พรพี่นี่พูดจาไม่รู้เรื่องอ่ะฉันว่าแล้วไอ้เหยเนี่ยแม่เป็นคนให้ท้ายนี่เองอ่ะ เอ้ยมึงอย่ามากล่าวหาลูกกูนะไอ้อส ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนก็แล้วกันแต่ฉันเตือนเอาไว้เลยนะเนี่ยครั้งนี้ฉันให้โอกาสฉันก็เลยมาห้ามปราม ให้ป้าบอกกล่าวตักเตือนลูกชายแต่โดยดี แต่ว่าฉันมาแล้วรู้สึกว่าจะไม่ได้เรื่องได้ราวอ่ะถ้าอย่างนั้นฉันกลับก่อนก็แล้วกันโอกาสที่ฉันให้เพียงแค่ครั้งนี้เป็นครั้งเดียว ถ้าหากว่าครั้งต่อไปฉันเจออีกอ่ะฉันจับไอ้เหยติดคุกแน่พี่พรพี่ไม่ต้องห่วงอ่ะ เอาถ้าอย่างนั้นก็ขอบใจมากก็แล้วกันไปไปไปกลับบ้านมึงได้แล้วกูไม่ส่งอ่ะ ป้าพรปากแกก็ดีไปอย่างนั้นเองครับท่านผู้ฟังจริงๆแล้วแกมีความหวาดกลัวเป็นที่สุดแกกลัวว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะเอาไอ้เหยไปติดคุก แกก็เลยตัดสินใจว่าจะพาไอ้เหยไปอยู่ที่ตลาดไทยที่น้องสาวแกขายสับปะรดอยู่ เหยมึงมาหาแม่สิ อะไรแม่ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขามาหาแม่เขาบอกว่ามึงขายม้าจริงเปล่าเนี่ย จริงแม่ฉันขายม้าแล้วแม่บอกเขาว่าไงอ่ะ กูก็บอกว่ามึงเป็นคนดีเป็นคนดีต่อสังคมช่วยชาติพัฒนา เนี่ยเขาก็เลยเชื่อกู แต่เขาบอกว่าเชื่อแค่ครั้งเดียวนะ ครั้งหน้าถ้ามึงทำอีกเขาจะจับมึงติดคุกอ่ะ เอ้าจริงเหรอแม่ จริงสิ แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย มึงไปอยู่กับน้ามึงที่ตลาดไทยนะ เดี๋ยวแม่จะไปด้วย ฝากฝังมึงให้เป็นเรื่องเป็นราวมึงปรับตัวได้แล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวแม่จะกลับมาระยอง โหแม่แม่อย่าทิ้งฉันนะ ฉันเป็นลูกชายคนเดียวของแม่เลยอะ เออ กูไม่ทิ้งมึงอ่ะ มึงจะชั่วจะเลวยังไงมึงก็ลูกกู กูอ่ะฝันไว้เสมอ ว่าวันหนึ่งอ่ะมึงจะปรับปรุงตัวได้นะเหย จะแม่ ฉันตัดสินใจแล้วว่า ฉันน่ะ ไปตลาดไทยครั้งเนี้ย ฉันจะเลิกทำตัวไม่ดี ไอ้อบายมุขอบายเม็ดทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันจะเลิกนะแม่นะ ไม่ต้องเชื่อฉันนะ เออ กูเชื่อมึงอ่ะ ไปเก็บข้าวเก็บของเดินทางเลยลูก let's go จ้ะแม่ หลังจากนั้นป้าพรกับไอ้เหย ก็เดินทางมุ่งหน้าตรงสู่ตลาดไทย หมายมั่นปั้นมือว่าจะไปอยู่กับน้องสาวแก แต่ว่าน้องสาวของป้าพรก็รับรู้วีรกรรมของไอ้เหย ก็เลยไม่อยากให้ไอ้เหยอยู่ด้วย ก็เลยส่งไม้ต่อให้กับลุงแป๊ะ ผู้เป็นพี่ชายนั่นเอง พี่แป๊ะหวัดดีจ้ะพี่ อ้าวไปไงมาไงเนี่ยพร ฉันมาหาอีหนูมาน่ะ ว่าจะเอาลูกมาฝาก เพิ่งเรียนจบม.6 เด็กดีเด็กดีพี่ เรียนก็เก่ง จบมาได้เกรดเฉลี่ยตั้ง 4.2 อ่ะ อ้าวเกรดเฉลี่ยมันมีแค่ 4.0 ไม่ใช่เหรอ เอาก็ไอ้เหยมันเก่งกว่าคนอื่นยังไงล่ะพี่แป๊ะ มันก็เลยได้ 4.2 อ่ะ เอาแล้วมาหาพี่นี่มีธุระอะไรอะพร ฉันอยากจะเอาลูกมาฝากไว้กับพี่อ่ะ ที่บ้านน่ะ พากันอิจฉามัน ก็เลยใส่ร้ายว่าไอ้เหยขายม้าพี่ เอาแล้วมึงขายจริงหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหย ผมไม่ได้ขายเลยครับลุง ลุงดูสิครับ หน้าตาผมใสๆซื่อๆ ตาผมก็แบ๊วๆทำเรื่องแบบนี้ไม่ลงหรอกครับลุง จริงด้วยเว้ย เอาละถ้าอย่างนั้นไม่มีที่อยู่มึงก็อยู่กับลุงก่อนก็ได้ เรื่องซาซามึงค่อยกลับบ้านก็แล้วกันนะเหย ครับลุง ขอบคุณมากๆครับ แม่ ผมกับลุงแป๊ะสนิทกันมาก แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่กลับบ้านได้เลย ผมมาอยู่ได้ เอาถ้าอย่างนั้นฉันฝากลูกด้วยนะพี่แป๊ะนะ ไม่ต้องเป็นห่วงอะพร พี่จะดูแลมันให้ดีที่สุด มึงอยู่กับลุงต้องทำงานทำการนะไอ้เหย ต้องขึ้นลงสับปะรด ขึ้นลงสับปะรดไปว่าอะไรครับ ก็เอาสับปะรดขึ้นรถ แล้วก็เวลาที่สับปะรดเขามาส่ง มึงก็เอาลงจากรถอ่ะ เข้าใจหรือเปล่าเนี่ย เข้าใจครับลุงแป๊ะ หลังจากที่ป้าพรแกส่งไอ้เหยเป็นที่เรียบร้อย แกก็เดินทางกลับ แกหมายมั่นปั้นมือเหลือเกินครับท่านผู้ฟังว่าไอ้เหยมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเป็นคนดีได้ที่ตลาดไทยแห่งนี้ แต่เรื่องราวความฝันที่ป้าพรแกวาดเอาไว้มันก็ต้องพังมลายหายสิ้น เพราะว่าไอ้เหยมันก็เหมือนกับเสือติดปีกเมื่อก้าวเท้าเข้าสู่ตลาดไทย บรรดาแรงงานพม่าและแรงงานเขมรต่างพากันนิยมชมชอบในรสชาติของยาบ้า ทีนี้ไอ้เหยจึงเห็นช่องทางรวยเอายาบ้ามาขายขายอย่างไม่ลดลาวาศอกขายดีเป็นเทน้ำเทท่าฐานะการเงินของไอ้เหยก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ และท้ายที่สุดไอ้เหยก็ผันตัวเป็นผู้ค้ารายใหญ่ครอบครองการค้ายาบ้าในตลาดไทยแต่เพียงผู้เดียวและหลังจากที่ไอ้เหยปีกล้าขาแข็งเป็นที่เรียบร้อยมันก็ย้ายออกจากบ้านของลุงแป๊ะจากนั้นก็ไปหาเช่าทาวน์เฮาส์2ชั้นอยู่ชีวิตในช่วงนี้ของไอ้เหยช่างสุขสบายจริงๆครับท่านผู้ฟัง ไอ้เหยไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ค้ายาบ้ารายใหญ่เท่านั้นมันยังเสพยาบ้าและยังดูดกัญชาอีกด้วย เรียกได้ว่าสิ่งมอมเมาอบายมุขแทบจะทุกชนิดเป็นยาเสพติดทุกประเภทไอ้เหยมันเรียนจบจนครบถ้วนกระบวนความ ลูกน้องลูกหาบในอานัตของไอ้เหยก็เยอะแยะมากมายมีแต่นักเลงหน้าไม้ไอ้เหยก้าวเท้าเข้าสู่วงการสีดำมืดอย่างเต็มตัว แถมช่วงหลังยังผันตัวเองเป็นเจ้าพ่อเงินกู้รายใหญ่อีกด้วย และหากแม้ว่าลูกหนี้คนไหนเบี้ยวหนี้ไอ้เหยไอ้เหยก็จะให้ลูกน้องทำการจัดการขั้นเด็ดขาดสร้างความหวาดกลัวยำเกรงกับบรรดาลูกหนี้ของมันอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ชื่อเสียงของไอ้เหยขจรกระจายไปไกลแสนไกลเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการรวบตัวไอ้เหยให้ได้เพราะว่าธุรกิจสีดำมืดของไอ้เหยทั้งวงไพ่วงพนันทั้งเรื่องราวของยาเสพติดและยังเป็นเงินกู้นอกระบบถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมไอ้เหยได้แล้วล่ะก็จะถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยทีเดียว และก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการจับกุมตัวไอ้เหย เรื่องราวในชีวิตของไอ้เหยก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลครับท่านผู้ฟัง มันเหมือนกับว่านางฟ้ามาโปรดไอ้เหยนั่นเองเพราะว่าการมาเยือนของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าแป้งครับ แป้งหญิงสาวจากเมืองราชบุรี หน้าตาสะสวยผิวขาวโบ๊ะแถมหุ่นห้างยังดีได้รูปอีกด้วย ครั้งแรกที่ไอ้เหยได้เจอกับแป้งมือไม้ก็ถึงกับอ่อนเลยทีเดียว มันวาดฝันว่าวันหนึ่งมันจะได้อยู่กินใช้ชีวิตแบบสงบสุขกับแป้งโดยที่ไม่ต้องวุ่นวายอย่างเช่นทุกวันนี้ สวัสดีครับน้องสาว น้องชื่ออะไรครับเนี่ย หนูชื่อแป้งครับพี่ แป้ง แหมชื่อสมตัวจริงๆนะครับเนี่ยสมตัวยังไงอะ แล้วพี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่อเหยครับ ฉายาเหยเทาๆหรือว่าเรียกพี่ว่าจูล่งม้าขาวก็ได้ครับ อุ๊ยทำไมเยอะแยะเหลือเกินนะคะเหยเทาๆจูล่งม้าขาวว่าสั้น ก็พี่เป็นสุภาพบุรุษนี่ครับ หล่อซะด้วยนะคะพี่เหยเนี่ย แล้วที่บอกว่าชื่อหนูสมตัวมันแปลว่ายังไงคะพี่เหย ก็น้องแป้งตัวขาวขาวเหมือนแป้ง แหมนมก็ใหญ่เอ้ยไม่ใช่พี่นึกในใจนะครับหมายถึงว่าหุ่นห้างดีนะครับน้องแป้ง หีพี่เหยคิดเสียงดังเหลือเกินนะคะเนี่ย แล้วน้องแป้งมีแฟนหรือยังครับ ยังค่ะแป้งซิงนะคะซิงจริงๆไม่ใช่ซิงโบค่ะ พี่เชื่อครับเพราะว่าน้องแป้งคนสวยขนาดนี้ พูดอะไรพี่ก็เชื่อทั้งนั้นนะครับ หีปากหวานเหลือเกินค่ะ แล้วนิสัยใจคอของแป้งล่ะครับเป็นแบบไหน แป้งเหรอคะแป้งก็เป็นประเภท จีบไม่ง่ายได้ไม่ยากนิ่งหลับขยับแดกแยกหลงงงเสียตัวค่ะพี่เหย โอ้โห แหมถูกอกถูกใจขนตูดพี่สั่นระริกเลยครับเนี่ยน้องแป้ง อุ๊ย พี่เหยพูดจาอะไรน่าเกลียดเหลือเกินนะคะแอปแป้ จริงครับน้องแป้ง และพี่เหยทำอาชีพอะไรอ่ะ โอ้น้องแป้งถามอย่างนี้พี่ตอบไม่ค่อยถูกอ่ะเอาเป็นว่าแป้งค่อยๆศึกษาไปก็แล้วกันนะครับ คนที่ตลาดไทยที่เนี่ยรู้จักพี่ทุกคนน่ะ พี่ไม่อยากจะบรรยายสรรพคุณของตัวเอง เอาไว้ให้น้องแป้งรู้เองแป้งจะรับได้หรือรับไม่ได้ ก็อยู่ที่ตัวแป้งนะครับ ค่ะพี่เหย และหลังจากนั้นเพียงแค่ไม่นานน้องแป้งคนสวยก็สืบทราบทั้งหมดทั้งสิ้นว่าไอเหยทำธุรกิจไม่ดีเป็นธุรกิจสีดำแถมยังค้ายาเสพติดและปล่อยเงินกู้สุดโหดอีกด้วย แป้งเธอรับไม่ได้และคำพูดสุดแสนจะอ่อนหวานที่เธอพูดหยอดหูหยอดใจไอเหยไปนั้นตอนนี้มันก็มาลายหายสิ้นเธอไม่หลงเหลือเยื่อใยไมตรีอะไรให้กับไอเหยเพราะว่าแป้งเธอไม่ชอบผู้ชายแบบนี้นั่นเอง น้องแป้งครับ ว่าไง น้องแป้งรู้หรือยังล่ะครับว่าพี่ทำอาชีพอะไรอ่ะ รู้ แล้วไงอ่ะ แล้วแป้งรับได้หรือเปล่าล่ะครับ ไม่อ่ะแป้งไม่ชอบผู้ชายสีดำ แป้งขอบายก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าพี่เหย่อะรักใครชอบพอใครก็ไปจีบก็แล้วกัน แป้งขอบายอ่ะแป้งไม่เอาชีวิตเสี่ยงเหลือเกินนะเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง โถน้องแป้ง แล้วทำยังไงพี่ถึงจะมีโอกาสจะครอบครองหัวใจแป้งได้อ่ะ พี่เหยก็ต้องเลือกอะ ว่าจะเลือกแป้งหรือว่าจะเลือกธุรกิจสีมอมอเทาๆแบบนี้ตลอดไปอะ มันไม่มีความสุขหรอกนะพี่เหย ไอ้ของพวกเนี้ย เงินที่ได้มามันก็แค่ประเดี๋ยวประดาวมันไม่ได้จีรังยั่งยืนอะไรอะแป้งบอกพี่แค่เนี้ยลาก่อนค่ะพี่เหย แล้วก็ไอ้เรื่องที่ว่าแป้งอะ จีบไม่ง่ายได้ไม่ยากอะพี่ลืมซะนะแป้งไม่คิดกับพี่แล้วว่า โถแป้งแป้งให้โอกาสพี่หน่อยนะครับนะแป้งขอโอกาสพี่หน่อย พี่จะเลิกทุกสิ่งทุกอย่างไอ้ของที่มันไม่ดีอ่ะขออย่างเดียวขอให้แป้งอ่ะเปิดง่ามใจให้กับพี่ด้วยตาย พี่อยากจะเข้ามาอยู่ในง่ามใจของแป้งเชียวเหรอคะ ใช่แป้งให้โอกาสพี่ด้วยนะครับก็ได้ถ้าเกิดในเวลา3 เดือนน่ะพี่เลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างได้แป้งจะค่อยพิจารณาพี่ก็แล้วกันนะครับพี่เหย จ้ะแป้ง เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจจริงๆครับท่านผู้ฟัง เพียงแค่คำพูดนิดๆหน่อยๆของน้องแป้งคนสวย ก็กลับเปลี่ยนแปลงนิสัยใจคอไอ้เหยถึงกับจะเลิกกิจการอบายมุขทุกสิ่งทุกอย่าง แหมพลังของความรักนี่มันช่างยิ่งใหญ่จริงๆครับ และท้ายที่สุดไอ้เหยก็ได้ล้มเลิกเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดี อาชีพที่ไม่ดีที่มันเคยก่อร่างสร้างตัวมา มันเลิกไปโดยปริยาย แต่ก่อนที่ไอ้เหยจะเลิกทรัพย์สินเงินทองของมันก็มีเยอะแยะมากมาย ก็ถือว่าเป็นโชคดีของไอ้เหยละกันครับท่านผู้ฟังที่มันได้เจอกับน้องแป้งและด้วยความที่ไอ้เหยแสดงความบริสุทธิ์ใจให้แป้งเห็นถึงขนาดนี้น้องแป้งคนสวยเธอก็เลยใจอ่อน รับรักไอ้เหยและต่อมาเพียงไม่นานทั้งสองคนก็ได้ตกแต่งกันถูกต้องตามประเพณี จนเวลาผ่านไปอีก1 ปีเห็นจะได้แป้งก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้ชายหน้าตาน่าเกลียดน่าชังอ้วนท้วนจ้ำม่ำสมบูรณ์ดีเหลือเกิน ไอ้เหยตั้งชื่อลูกของเขาว่าโอตี ตามแบบอย่างของชื่อนักเลงรายหนึ่งที่ไอ้เหยเขาได้เคารพบูชายิ่งกว่าพระเจ้านั่นเอง หลังจากนั้นไอ้เหยก็ได้พาแป้งกับโอตีย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่ที่จังหวัดลำปางและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นสืบมา ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ